ก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัด 5.4 นะครับหน้า 28 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 นะครับ เรื่องร้อยละ นะครับจะมาแสดงวิธีทำนะครับในการทำแบบฝึกหัด 5.4 ให้ดู แบบฝึกหัด 5.4 นะครับหน้า 28 มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ แสดงวิธีทำนะครับข้อที่ 1 45% ของ ลูกอม 1,100 เม็ด คิดเป็นลูกอมกี่เม็ด วิธีทำนะครับ 45% ของลูกอม 1,100 เม็ด ก็คิดเป็น 45 ส่วนร้อยนะครับคำว่าของ เขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือคูณนะครับ 45% เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะเป็น 45 ส่วน 100 นะครับเพราะนั้นก็จะได้ 45 ส่วน 100 ของก็คือคูณ นะครับของ 1,100 ก็คือคูณกับ 1,100 ตัดทอนกันนะครับ101 เป็น 100 100 คูณ 11 เป็น 1,100 ก็จะเหลือ 45 คูณกับ 11 นะครับ 45 คูณ 11 ก็จะได้ 495 เม็ด ดังนั้น 45% ของลูกอม 1,100 เม็ด คิดเป็นลูกอม 495 เม็ด ข้อ 1 ตอบ 495 เม็ด ข้อ 2 ร้อยละ 31 ของไข่ไก่ 400 ฟอง คิดเป็นไข่ไก่กี่ฟอง วิธีทำร้อยละ 31 ของไข่ไก่ 400 ฟอง คิดเป็นนะครับร้อยละ 31 ก็คือ 31 ส่วน 100 ของไข่ไก่ก็คือคูณ นะครับ 400 ฟองก็คือคูณ 400 ตัดทอนกันก็จะได้ว่า 101 เป็น 100 100 คูณ 4 เป็น 400 ก็จะเหลือ 31 คูณ 4 นะครับ 31 คูณ 4 4 1 เป็น 4 4 3 12 เป็น 124 ฟอง ดังนั้นร้อยละ 31 ของไข่ไก่ 400 ฟอง คิดเป็นไข่ไก่ 124 ฟอง ข้อ 2 ตอบ 124 ฟอง ข้อ 3 82% ของน้ำดื่ม 2,900 ขวด คิดเป็นน้ำดื่มกี่ขวด วิธีทำ 82% ของน้ำดื่ม 2,900 ขวดคิดเป็น นะครับ 82% ก็คือ 82 ส่วนร้อยของคูณของเท่าไหร่ของ 2,900 ก็คูณ 2,900 ตัดทอนกันก็จะได้ว่า101เป็น100 100คูณ29เป็น 2,900 ก็จะเหลือ82คูณด้วย29นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ 2,378 ขวด ดังนั้น 82% ของน้ำดื่ม 2,900 ขวดคิดเป็นน้ำดื่ม 2,378 ขวด ข้อ 3 ตอบ 2,378 ขวด ข้อ 4 30% ของเงิน800 บาทมากกว่าหรือน้อยกว่า 45% ของเงิน500 บาทอยู่เท่าใดนะครับเราก็ต้องมาหา 30% ของ 800 แล้วก็หา 45% ของ 500 นะครับแล้วนำมาเปรียบเทียบกันว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่เท่าใด วิธีทำ 30% ของเงิน800 บาท นะครับคิดเป็น 30% ก็คือ 30 ส่วนร้อยของก็คือคูณเท่าไหร่คูณ 800 ก็จะเป็น 30 ส่วนร้อยคูณ 800 ตัดทอนกันนะครับ101เป็น100 100คูณ8ก็เป็น 800 ก็จะเหลือ8คูณ30นะครับ30คูณ8เป็น240นะครับ8 3 24มี0 1ตัวก็เติม0เข้าไปข้างหลังก็จะเท่ากับ240 บาท ต่อไปก็หา 45% ของเงิน500 บาท นะครับซึ่งก็คิดเป็น 45% ก็คือ 45 ส่วน 100 ของก็คือคูณเท่าไหร่ของ500 ก็ต้องคูณ 500 ตัดทอนกัน101เป็น100 100คูณ5เป็น 500 ก็จะเหลือ 45คูณ5 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 4 20 กับตัวทด 2 ก็เป็น 22 เท่ากับ 225 ก็นำ 30% ของ 800 มาเปรียบเทียบกับ 45% ของ 500 ซึ่ง 30% ของ 800 คือ 240 45% ของ 500 คือ 225 นะครับ โจทย์ถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า เพราะนั้นคำตอบคือมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ ดังนั้น 30% ของ 800 มากกว่า 45% ของ 500 มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็ต้องเอา 240 ลบด้วย 225 มากกว่าอยู่นะครับก็คือ 240 ลบ 225 ก็จะเท่ากับ 15 บาท ข้อ 4 ตอบมากกว่า 15 บาทมากกว่าอยู่ 15 บาท ข้อ 5 ร้อยละ 9 ของกล้าไม้สัก 2,000 ต้นกับร้อยละ 15 ของกล้าไม้พยุง 1,200 ต้น ต่างกันกี่ต้น วิธีทำร้อยละ 9 ของกล้าไม้สัก 2,000 ต้น ร้อยละ 9 ก็คือ 9 ส่วน 100 ของคูณของอะไรของไม้สักเท่าไหร่ 2,000 ก็คูณ 2,000 ตัดทอนกัน 1,001 เป็น 1 101 เป็น 100 นะครับขออภัยไม่ใช่ 1,000 101 เป็น 100 100 คูณ 20 เป็น 2,000 นะครับก็จะเหลือ 9 คูณ 20 9 2 18 นะครับมี0 1ตัวก็เติม 0 ลงไปข้างหลังเพราะนั้นก็จะเป็น 180 ต้น บรรทัดต่อมาก็หาร้อยละ 15 ของกล้าไม้พยุงก็จะเป็นร้อยละ 15 ของกล้าไม้พยุง 1,200 ต้นคิดเป็นนะครับร้อยละ 15 ก็คือ 15 ส่วน 100 ของคูณกล้าไม้พยุงเท่าไหร่ 1,200 ก็คูณด้วย 1,200 101 เป็น 100 100 คูณ 12 เป็น 1,200 10 ก็จะเหลือ 15 คูณ 12 15 คูณ 12 เท่ากับ 180 ต้น ดังนั้นร้อยละ 9 ของกล้าไม้สัก 2,000 ต้น กับร้อยละ 15 ของกล้าไม้พยุง 1,200 ต้น มีจำนวนเท่ากันก็คือ 180 ต้นเท่ากัน ข้อ 5 ตอบเท่ากันนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ